ค่ะ มาถึง your assignments งานของนักเรียนอีกแล้วค่ะ เป็นคำสั่งในรูปแบบเดิมนะคะว่า complete these dialogues complete these dialogues จะให้กลุ่มคำมาคือ opposite ซึ่งแปลว่าตรงกันข้ามในข้อหนึ่งนะคะ และ school ซึ่งแปลว่าโรงเรียน นั่นคือให้คำที่บอกตำแหน่ง และให้คำที่เป็นชื่อของสถานที่ ให้เราเอามาเขียนลงไปแต่งลงไปในบทสนทนาตรงนี้ ลองมาดูนะคะ A พูดว่า Excuse me, where's the public library? Public library คือห้องสมุดสาธารณะ Excuse me ขอโทษครับ ห้องสมุดสาธารณะอยู่ที่ไหน B จะแนะนำเขาว่าอย่างไร คำที่กำหนดมาให้คือคำว่า opposite กับคำว่า school B จะแนะนำว่าอย่างไร ห้องสมุดสาธารณะนั้นอยู่ที่ไหน ลองเขียนดูนะคะ เรามาดูคำตอบกันค่ะ It's opposite the school. It's opposite the school. ใช้สรรพนาม it แทนคำว่า the public library. It's opposite the school. อยู่ตรงกันข้ามโรงเรียนค่ะ และเราจะต้องเพิ่มคำนำหน้า school คือใช้ article the นะคะ อยู่ตรงข้ามโรงเรียน เจาะจงว่าเป็นโรงเรียนนั้น It's opposite the school. เมื่อนักเรียนสามารถจะเขียนประโยคได้แล้ว นักเรียนก็จะนำกลับไปฝึกกับเพื่อนหรือฝึกคนเดียวถามตอบให้คล่องนะคะ ข้อที่สองค่ะ number two. Sorry, don't know. Sorry, don't know. A. Can you help me please? Where's the church? Can you help me please? Where's the church?
ประโยคแรกนั้นคือประโยคขอร้องให้ช่วยนะคะ Can you help me please? Where's the church? คุณช่วยฉันหน่อยได้ไหม Church โบสถ์ โบสถ์อยู่ที่ไหน โบสถ์อยู่ที่ไหน คำที่กำหนดมาให้คือคำว่า sorry กับคำว่า don't know ลองมาดูนะคะ จะตอบว่าอย่างไรคะ Can you help me please? Where's the church? เราจะพูดถึงประโยคการขอให้ช่วยอีกครั้งหนึ่งในหน่วยต่อไปในครั้งต่อไปนะคะ คือในบทเรียนที่ 10 ค่ะ Can you help me please? Where's the church? ลองมาดูคำตอบสิคะว่าจะบอกว่าอย่างไรคำที่กำหนดมาให้นั้นคือ sorry กับ don't know ก็หมายความว่า B ก็จะต้องตอบว่า I'm sorry I don't know อาจจะเขียนเป็นประโยคเดียวกันไปก็ได้นะคะว่า I'm sorry I don't know ก็คือเสียใจที่ฉันไม่ทราบนะคะ I'm sorry sorry คือขอโทษหรือเสียใจ เสียใจ ผมไม่ทราบ ผมเสียใจ ผมไม่ทราบ ฉันเสียใจนะ ฉันไม่ทราบค่ะนี่คือข้อที่สองค่ะ ข้อ3ค่ะ number three ให้คำว่า between ซึ่งแปลว่าระหว่าง park สวนสาธารณะ and temple วัด temple A Excuse me, where's the hospital? Excuse me, where's the hospital? ขอโทษครับ โรงพยาบาลอยู่ที่ไหนครับ หรือขอโทษค่ะ โรงพยาบาลอยู่ที่ไหนคะ การเรียกความสนใจจากอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ Excuse me. โรงพยาบาลอยู่ระหว่าง Park กับ Temple ลองมาดูสิคะ It's ก็คือ it is นะคะ It's between the park and the temple. It's between the park and the temple. ตอบว่า B เขาก็บอกกับ A ว่าโรงพยาบาลอยู่ระหว่างสวนสาธารณะกับวัดค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ This way, on the left, opposite ให้กลุ่มคำมาสามนะคะสามกลุ่มคำค่ะ This way way แปลว่าทาง this way ก็คือทางนี้ on the left คืออะไรคะ on the left Left แปลว่าซ้าย on the left ก็คือทางซ้าย opposite ก็แปลว่าตรงกันข้ามค่ะ A ก็พูดด้วยสำนวนเดิมว่า Can you help me? Can you help me? ช่วยฉันหน่อยได้ไหม Where's the police station, please? Where's the police station, please? คำถามที่สองนั้นเพิ่ม please เข้ามาเพื่อให้สุภาพขึ้นนะคะ Where's the police station, please? Police station ก็คือสถานีตำรวจ สถานีตำรวจอยู่ที่ไหน ถามหาสถานีตำรวจค่ะ สถานีตำรวจอยู่ที่ไหนคะ ให้กลุ่มคำมาว่า this way, on the left, opposite สามกลุ่มคำลองดูนะคะ เมื่อเขียนแล้วก็ลองมาตรวจสอบดูกับคำตอบค่ะ It's this way มันอยู่ทางนี้ อยู่ทางนี้อาจจะชี้ B อาจจะชี้บอกว่าอยู่ทางนี้ It is ค่ะ It's this way อยู่ทางนี้ อยู่ทางนี้แล้วอะไรอีกคะ On the left อยู่ทางซ้าย อยู่ทางซ้าย อยู่ทางซ้ายก็ยังไม่ชัดเจนค่ะ Opposite the hospital อยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาล ฟังอีกครั้งนะคะ Can you help me? Where's the police station, please? It's this way, on the left, opposite the hospital. Number five ข้อที่ห้าค่ะ ข้อที่ห้านั้นให้มาสองกลุ่มคำค่ะ Next to ซึ่งแปลว่า ติดติดกับหรือต่อจากถัดจาก และอีกคำหนึ่งคือคำว่า police station จากข้อที่สี่เราก็พบคำว่า police station มาแล้ว มาถึงข้อที่ห้าอีกแล้วค่ะ Excuse me, where's the fire station, please? ให้สังเกตอีกนิดหนึ่งนะคะว่า การที่เราวาง please ไว้ข้างหลังนั้น เราต้องมีคอมมาก่อนนะคะ มีคอมมาก่อนหน้า please ค่ะ สังเกตด้วยนะคะ ขอโทษครับ สถานีดับเพลิงอยู่ที่ไหนครับ Fire station, the fire station คือสถานีดับเพลิงค่ะ B ก็ I think, I think นี่ในความหมายที่ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะคะ I think ผมคิดว่ามันอยู่ตรงนี้นะ ผมคิดว่าอยู่ตรงไหนคะ Next to กับ police station. I think it's next to the police station ค่ะ ผมคิดว่ามันอยู่ติดติดกับสถานีตำรวจ หรืออยู่ถัดจาก police station, next to นะคะ ฟังอีกครั้งนะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ Excuse me, where's the fire station, please? I think it's next to the police station.
ข้อต่อไปค่ะ number six ข้อที่ 6 on the right across from. On the right ก็คือทางขวานะคะ right across from ก็คืออยู่เดินข้ามจากนี้ไปก็คืออยู่ฟากโน้น มาดูว่า A ถามว่าอย่างไรนะคะ Excuse me, excuse me, can you help me please? Where's the nearest hotel? สามประโยคค่ะ A พูด Excuse me ขอโทษครับ Can you help me please? คุณช่วยผมหน่อยได้ไหมครับ Where's the nearest hotel? ถามว่าโรงแรมที่ใกล้ที่สุดนั้นอยู่ที่ไหนคำว่า near แปลว่าใกล้เติม est เข้าไปนะคะ แปลว่าใกล้ที่สุด โรงแรมที่ใกล้ที่สุดค่ะ Where is the nearest hotel? โรงแรมที่ใกล้ที่สุดอยู่ตรงไหนคะ ให้กลุ่มคำว่า on the right กับ across from ลองมาดูสิคะว่า B จะอธิบายเส้นทางของโรงแรมที่ใกล้ที่สุดให้กับ A นะคะ I think it's that way. That แปลว่านั่นคือสิ่งที่ไกลตัวของผู้พูด ผมคิดว่ามันอยู่ทางนั้น มันอยู่ทางโน้น อยู่ทางนั้นหรืออยู่ทางโน้น อยู่ตรงไหน อยู่ทางขวา อยู่ด้านขวา นั่นคือ on the right นะคะ on the right แล้วอยู่ฟากข้างโน้น across from the movie theater ข้ามจากโรงหนังไป ข้ามจากโรงภาพยนตร์ไปนะคะ I think it's that way on the right across from the movie theater ก็มีจุดให้สังเกตคือโรงภาพยนตร์นะคะ ต่อไปอีกครั้งนะคะ ข้อที่ 6 Excuse me, can you help me please? Where is the nearest hotel? I think it's that way on the right across from the movie theater. Number seven ข้อที่ 7 ค่ะ กลุ่มคำข้อที่ 7 คือ on the left left ซ้ายนะคะ เราพบมาแล้วกลุ่มคำนี้ opposite ยังใช้คำซ้ำๆว่า opposite คือตรงกันข้าม Excuse me, where's the barber shop? A ถาม B ว่า Excuse me, where's the barber shop? ขอโทษครับ ร้านตัดผมอยู่ที่ไหน barber shop ร้านตัดผม อยู่ทางซ้ายอยู่ตรงข้ามร้านขายยา นี่คือความหมายนะคะ จากกลุ่มคำที่กำหนดให้มา B ก็จะตอบว่า It's on the left opposite the drugstore. It's on the left opposite the drugstore ค่ะ ดูคำตอบนะคะ อยู่ทางซ้าย อยู่ตรงกันข้ามร้านขายยา ลองฟังอีกครั้งนะคะในข้อที่ 7 Excuse me, where's the barber shop? It's on the left, opposite the drugstore. ข้อที่ 8 ค่ะ number 8 เป็นกลุ่มคำที่บอกว่า around the corner from, around the corner from อยู่ตรงมุมถนนจาก from แล้วก็ bank นะคะ bank ก็ธนาคาร ในข้อ 8 นี้ A พูดว่า Can you help me please? ขอความช่วยเหลือนะคะ Can you help me please? B ตอบว่า Yes, of course ในการที่จะให้ความช่วยเหลือ Yes, of course. Where's the clean restaurant? Where's the clean restaurant? ร้านอาหารที่สะอาดอยู่ที่ไหน ร้านอาหารที่สะอาดสะอาดอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนคะ B ตอบว่า It's around the corner from the bank. อยู่ตรงแถวมุมถนนจากแบงก์ไปนะคะ from the bank จากธนาคาร ลองฟังข้อที่ 8 อีกครั้งหนึ่งนะคะ Can you help me please? Yes, of course. Where's the clean restaurant? It's around the corner from the bank. เราจะต้องเพิ่มคำว่า the เข้ามาเองนะคะ กลุ่มคำที่ให้มานั้นจะไม่ได้ให้คำที่นำหน้าคำนามมาให้สังเกตด้วยนะคะ แต่คำนามนั้นก็จะต้องมี article นำหน้าค่ะ งานหัวข้อที่2ของนักเรียนค่ะ Choose two items from assignment 1 and draw the maps of them. ตรงนี้เป็นงานที่นักเรียนจะต้องไปทำเองว่า choose นั้นแปลว่าเลือกนะคะ choose แปลว่าเลือก เลือกสองหัวข้อค่ะ two items items แปลว่าหัวข้อ from จากเลือกสองหัวข้อจากไหน จากงานที่1 assignment 1 ที่นักเรียนได้ฝึกทำไปเมื่อสักครู่นี้ เลือกมาสองหัวข้อสองข้อข้อไหนก็ได้ เลือกมาแล้วทำอะไร เลือกมาทำอะไรคะ เลือกมาแล้วมาวาดแผนที่ของสถานที่นั้นๆ ตามที่ A และ B ถามกันจากข้อ 1 ถึงข้อ 8 นักเรียนเลือกเองนะคะนี่คืองานของนักเรียน ลองไปทำดูค่ะสรุปว่าวันนี้สิ่งที่นักเรียนได้เรียนไปนะคะ คือเรื่องของการบอกทิศทาง direction ซึ่งเมื่อถามว่าสถานที่นั้นๆอยู่ที่ไหน ก็ยังขึ้นต้นด้วยคำถามว่า where และเมื่อบอกนั้นเราก็จะมีคำ preposition มาใช้ในการบอกทิศทางนะคะคำ preposition ที่มีอยู่ในบทเรียนนี้ ขอให้กลับไปทบทวนดูอีกครั้งหนึ่ง และฝึกการถามตอบทิศทางในบทเรียนของวันนี้ ซึ่งครูได้มีตัวอย่างให้นักเรียนอยู่พอสมควรทีเดียวนะคะ และสำหรับในครั้งต่อไปค่ะ ครั้งต่อไปนั้น เราจะพูดถึงเรื่องของอะไร Next time เราจะมาถึงบทเรียนที่ 10 Can you help me please? เป็นประโยคที่นักเรียนพบมาจากในบทเรียนเมื่อสักครู่นี้นะคะ Can you help me please? ค่ะ นี่คือบทเรียนในครั้งต่อไปที่เราจะพูดถึงค่ะ สิ่งสำคัญสำหรับสุขภาพของเรานะคะ Exercise every day makes you healthy. Exercise every day makes you healthy. ออกกำลังกายทุกวันจะทำให้คุณสุขภาพดีค่ะ และห่างไกลจากยาเสพติดนะคะ Keep away from drugs. สำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ Goodbye and take care.